บ่เคยหั้นแหล้ว บ่เห็นว่ากินได้แค่นี้
สำบายดีค่ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ผมก็มาแต่เฮ็ดงานพี่น้องเลย
โอ้โหมือก็ได้จะแม่นมันบ่ดีค่ะ สบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนจ้าสบายดีตอนค่ำๆมืดๆพี่น้อง มื้อนี้อาหารเกิด
มื้อนี้มีข่าวดีพี่น้อง
คืออยาก
มีข่าวดี
แต่หึงพี่น้องเอ้ย
มีข่าวดี
แม่ทางฝั่งไทยเนาะ
ขอบคุณแม่ทางฝั่งไทยเนาะ ข่าวดีก็ ขอบคุณแม่ทางฝั่งไทยหลายๆเพิ่น
โดยเพิ่น
ฝากเงินมาให้ซื้อแนวอยู่แนวกิน ก็เฮาก็จัดแล้วแหล้วพี่น้องเอ้ย หมู 1 กิโล น้ำจิ้ม 2 ขวด เห็ด 2 ถุง ผัก 3 หัว เส้น ถุงหนึ่ง
เบิดจักบาท
260 บาท เพิ่นฝากมาเท่าใด
โด เพิ่นผากมา500
เพิ่นฝากมา 500 เหลือ 240 มื้ออื่นสิไปซื้อไข่มาไว้
เหลือ240ก็ เอาแม่ซื้อกินในครอบครัวอีกเด้อแม่เด้อขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรง
แม่ แต่ว่ามื้ออื่นก็ ซื้อไข่มาไว้อีกคือเก่านะพี่น้องไข่กินเบิด
บ่ได้ไปดอกตลาดนะเฮ้ย
บ่ไปบ่
ไปเวียกเขาเจ้าให้ไปเวียก
ไปเวียก
มื้ออื่นน่ะสิออกบรรณาการอีกพี่น้องเอ้ย
บ่ดื้อนะ
ออกไปห่อกระต้มบรรณาการหม่องที่ว่าหลานชายเสียชีวิตเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดบุญนะ ห่อกระต้มห่อขนม ผู้วินมาขอบบุญขอบคุณแม่นะแม่แล้วว่าไปซื้อหมูโลนึงแล้วก็เฮ็ดมาให้ผู้วินกินเด้อกินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้วินกินผู้เดียวบ่เบิด มีแต่หนังเจ้าเฮ้ยเจ้าคือบ่เลือกเอาตอนมันได้หมู
นี่นะสีนี่มี ปกติแยกออกหนัง
ให้ผู้วินไปซื้อไข่ไป20 บาทนะ มามักนะ
ใครมีอยู่สองหน่วย
นี่เชื่อสิมีไข่
ได้สี่หน่วย
เอา ขอบคุณแม่หลายๆอย่าเห็นหน้าแนวนั้น ไอ้ผู้วินดังไพ่ให้พี่น้อง
ขอบคุณแม่ทั้งพังไทยหลายๆเด้อที่ซื้อหมูกระทะเลี้ยงผู้วิน
หมูจุ่ม
หมูจุ่ม
ก็ให้แม่สุขภาพแข็งแรง
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเงินทองเด้อ
อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเด้อ
ไปซื้อไข่มามักหมูวันนี้จังกิน
ส่วนตัวแสบเฮานะ
เดี๋ยว เอาสิหลอดไปแล้วนี่
เออก็บ่เห็น
รับมานำรถ
นอนตอนนี้ ให้นอนกลางเว้นบ่นอน มื้ออื่นน่ะสิไปรับ อันไปอันเอาอันกระเทยสักนมโตสักก่อน
มาตินจะเป็นอย่างหรอ มาตินอยู่ตักพี่น้องเอ้ยปาดเลย
เบ่งขี้
เบ่ง มาตินแม่เฮ็ดเวียกแม่ถ่ายคลิป เจ้าสิมาเบ่งอืดจังใดอีกลูก หือ เจ้าอย่าไปเฮ็ดขากล้องแม่เด้อ
หนังมันนี่เอาเยอะเรือไว้อัน
เอาไว้ใครสิไปกินมันหยาบ เจ้าก็ซอยเป็นหมูสามชั้นก็ได้จักหน่อย อยากกินแต่เฮิงพี่น้อง พอดีแม่เพิ่นก็เลย ให้เงินมาซื้อกินก็เลยจัดไปซะ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้ะเด้อ อันหยังลูกอันหยังบักหลาเป็นหยัง บ่มียอมอยากนั่งพี่น้องเอ้ยมีแต่อยากนั่ง
ว่าอะไรบ่มียอมอย่างนั้นมีแต่
บ่ยอมอยากนอนเดี๋ยวนี้นะเอาง่ายละพิษโลด เฮ้ยมันก็เมื่อย
อยู่แต่ยามนอนบ่เฮ้ย นอนแต่ยามนอนบ่เฮ้ย
คันหูเมื่อมาแล้วก็มีแต่อยากนั่งโลด คนไปจ้างหากะ3 เดือนปลายสิมาหูอยากนั่ง เจ้าบ่ทันได้ฮอด5-6 เดือนไดเจ้าสิมาอยากนั่งจังไดอีก หมูจุ่ม น้ำจิ้มกับสองรสมาปนกัน
สำเร็จแล้วพี่น้อง อาซิเล
ป่าลุง
นอนดิ้นอยู่หั่นแล้ว
จะไหน ไปปรุงกับบ่ได้พี่น้องเอ้ยให้
เด้อ
เจ้าหน้า FC ก็สิว่าเอาอุ้มลูกมากินหน้าเบื่อจังเขาเจ้า
นอนดิ้นอยู่หั่นแล้ว อัน
ถอกผสมกันลูก
นี้ก็สิให้แม่เพิ่นกินก่อนนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้สิไปหาผักอันโหระพาซะก่อนจัก 3-4 ยอดมาใส่ให้มันหอม
ผสมกันลูก อย่าเอาอย่างละเบิดได้เอาอย่างละครึ่งผสมกัน ผสมใส่ถ้วยใหญ่แต่ว่า
มาเด้อมาเด้อ นะพี่น้องลงหม้อเลยพี่น้องเอ้ยกำลังเริ่มเลยมามาพี่น้อง หิวแล้วเพิ่นว่าหิวแล้วหิวแล้ว น้ำขึ้นน้อยแต่เนาะ เอาน้ำอันนี้ลง น้ำมักหมู ใช้ตะเกียบนะ มีแล้วบ่
นี่
เอาส้อมมาเด้อฮะ
เนี่ย
ใช้จานนะ สิเอาเห็ดเอาบ่เส้นนี่
เอาก็ได้น้อยหนึ่ง
เส้นมันสุกก่อน
จะสุกอยู่แล้วจานเดียวพอ
เอาอยู่บ่
พอ เอาหมู
เอาบ่เห็ดนี่
เอา
มาจัดการลูกเจ้าเดี๋ยวนี้
เฮ็ดหยัง
มาหาเหี่ยวเฮือนเต็มเบิด
เอามาแม่ร้อย
เอาผ้ามาเสร็จเดี๋ยวนี้นั่นเด้ คันเว้านี่แม่ต่อมึงเลย
เป็นหยังลูก
เฮาก็ตื่นเฮ้ย นอนซ้ำค่ำ
เอาดักแด้มา ดักแด้มา
ดักแด้มาอีหลอย
เป็นหยัง ไผเฮ็ดน่
ะ กินมึงดู
ไปกุม ไปกุมดมลูกเขาเฮ้ย ล้มสะโต๊ะ
โอ้ย
โอ้ย หน้าผากเลอะ
ล้มสะเลนโต๊ะ
โอ้ย นี่เด้นี่ลูก แมรี่เอานี่มาให้
ตีนก็จักไปเตะไปเลยแล้วน่ะ โปรตีน
แมรี่ได้ขวดดักแด้มาให้อีหลอย
โปรตีนเลย
เจ้าหัวซื่อๆ นี่นะ
โอ้ย จะขั่วซื่อๆ อยู่ใช่ กูก็ขั่วใส่หัว
มันก็นัวซะมัน
มาพี่น้องมา
ซื่อ
ๆ ใส่เกลือ
ผู้วินกินเค็ม
เออ ต้องเรากินเค็ม เนาะ อีหลอย ลอยกินอะไรลูก ลงพักกูก็คั่นตอนแรกกูได้กินนะ
มากินนะนะ พอตักเห็ดเฮิ่นนะ
ผักบัว
โอ้ อีลอย อีลอยจะไปนาการเด้อมื้ออื่นนะ
อันนั้น
ไปดิ้นนะอีแผวบ่มื้ออื่น
กูคั่น กูลกเอาบ่หลาย กูละมาคั่น
หมากพริกดิบไปอยู่ตู้เย็น
ไหน กูละเอามาคั่นอีพ่ออันนั้นซื่อๆ เพราะว่า โอ๊ย กินบ่คั่นหลาย ยังไงกินบ่เบิด
มาพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้องมื้อนี้
กิน มาพี่น้อง กินข้าวก่อน กินหมูกระทะ
น้ำซะอีกเฮ้ย
จะได้น้ำจิ้มหวาน
แล้วโตสีเขียวได้คือว่ามันบ่หวาน มันก็ซีมมันก็เทเอาใหม่ก็
มาห้ำก็เยอะเบ้อเนาะ ห้ำก็เยอะเบ้อเนาะ
นี่มันกัดบอกกินเนื้อดำ หรือเอาเขียว เอาแดง
เอาเขียว
ตึ้งตึ้งตึ้ง อีลอยอยากกินดักแด้บ่
เดียวพอบ่
ไปเอาไปนมอีลอยในกระตานะไป นมแก่เอาเฮ้อนะไป กินสองกล่องมื้อนี้ เฮ็ดแต่ซอยกล่องหนึ่ง แก่เอาเฮ้ออีกกล่องหนึ่ง เสอีตาย ตีได้อีตายนะลอย บ่ซื่นนอน
นอนหลัดแรงเนี่ยนะตื่นมา
บ่เฮ้อนอน
เอานมมอนมาให้น้องนะอ้าย
เฮ้อนอน คันเฮ้อนอนนั่น ตอนเที่ยงอะ คันมีไห้ คันมีไห้ซะก่อน เพิ่นจึงยันหลับ
มันบ่ขี่รถกับบ่เนาะ มาพี่น้องมา
เดี๋ยวกินกันได้พี่น้องเดี๋ยวนี่พี่น้องมาแต่กิน มันว่าว่องแล้ว
มันดีว้าว
โอ้ มาให้กินแน่
บ่ให้กินบ่กินก็บ่กินไผสิกินอีน้ำลา กินเลยอีหลา
โอ้อีลอยอยากกินเห็ดเด้ฮะ โอ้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  จองบิน
สั่งมา
เจ้าก็เอาที่จองนี่เอามาเสื้อกระสามนี่ไว้
อาจารย์ มาเด้อหันหน่อย
จางบ่ลูกเอามา เอาเด้อ โทษนะคะ นอนแล้วเอาเลยนะ นอนนอนนอน
ยังอยู่เดียวจ้ะ ว้าว เป็นตัวอี
นอนละแรงงอแง ตาย น้อยอัดประตูไว้ได้แล้ว อัดประตูไว้ได้มาสิมาจบ มาสิเฮ้านะ นี่อัดประตูไม้นี่ ดึงเข้ามา
ข้าวกับสมพักกับถั่วแดดๆปลาเลีเอามาให้
สั่งนี่อ่อย เอาปันกัน
กันกับพัก
ไปกันที่บ้าน
คนละคนโล โอ้ เฮ้ย
กินลูก
งัดท่อบ่ขึ้นสิว่าหาย
ล้างไปหมดแล้ว
<coughs> บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ เมื่อเฮ็ดงานก็บ่ได้ถ่ายมันบ่ว่างเนาะ ค่อยว่าง จักสิเฮ็ดแนวใดทั้งอยากถ่ายคลิปทั้งอยากเฮ็ดงาน
ไปถึงโทรศัพท์อยู่ห่านเบาคงโจนบ่ายไปเอาลืม
ไผ
ข่อย
สั่งเลยขาย
ขายนะ บ่พอบ่ เอาแบบเก่านะบ่
พอเอาเส้นใหญ่นี่แหละ
นั่นแหละจะเอาแบบเก่านะ ตักตักตักมันสิสุก ไปแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บร้ายถึกใจผู้วินแห้งพี่น้องเอ้ยดนๆกินเทื่อนึงพี่น้อง พบพอกันคลิปหน้าพี่น้องโอ้เอียดอีเลย
มันอิ่มโพด
เอาไปถามให้น้องลูก
เอาผ้าห่ม
ลูกเล่นในบ่อนอนมันได้อุ่น